ผู้ชมคะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยเชื่อว่ามีอีกหลายครอบครัวนะคะที่รอคอยคนรักกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็มีอีกหลายครอบครัวที่ต้องเจอกับความสูญเสียค่ะ
ค่ะ อืม
คนในนั้นนะคะคนในวงการบันเทิงเนี่ยมีหลายคนที่ติดตามข่าวกันทั้งวันค่ะรวมไปถึงหนุ่มก้องห้วยไร่นะคะบอกเลยว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ
ค่ะ ร้องไห้เลย
คือนักข่าวก็ไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเจ้าตัวเนี่ยนะคะคือมีการเปิดรับบริจาคเงินแล้วก็อาหารรวมไปถึงเครื่องดื่มค่ะ
มันเสี่ยงจริงๆเมื่อก่อนที่ผมเคยสัมภาษณ์ว่าผม ทำงานติดฉนวนกันความร้อนนะครับคือมัน
ขอเป็นตัวกลางในการส่งมอบของแล้วก็เงินไปเยียวยาทีมงานด่านหน้านะที่ลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันที่เกิดเหตุอย่างไม่ย่อท้อเลยค่ะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ก้องห้วยไร่สะเทือนใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากๆเลยค่ะเพราะพี่ก้องเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่ามันเป็นความรู้สึกจากหัวอกคนที่เคยเป็นผู้ใช้แรงงานมาก่อน
อืม
ตัวเองเนี่ยสมัยก่อนก็ทำงานแบบนี้ค่ะทำงานอย่างหนักแล้วก็เหนื่อยค่าแรงได้มาก็น้อยนิดเดียวแต่ว่าโชคชะตายังต้องมาเจอเหตุที่ไม่คาดคิดแบบนี้ค่ะบางคนนี่นะคะพี่ๆคนงานต้องคอยมานั่งภาวนาหวังให้ปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดขึ้นขอให้เจอคนในครอบครัวกลับมาอย่างปลอดภัย
โอ้โฮ พี่คนนี้ร้องเลยอะ
ขอให้เจอเพื่อนที่รักขอให้เจอภรรยาเจอสามีที่รักที่ยังติดค้างอยู่ในตึกออกมาให้ได้ค่ะพี่ก้องบอกว่าติดตามข่าวก็ยิ่งรู้สึกเศร้าจนร้องไห้ออกมาค่ะแล้วก็ขอบอกความตั้งใจที่เปิดรับบริจาคครั้งนี้ด้วยว่า ตัวเองเนี่ยนะได้บริจาคเงินจากหน้าเวทีที่แฟนๆเคยมอบให้ค่ะเหมือนเป็นแบบมาลัยน้ำใจอ่ะ
ค่ะ รวบรวมมา
หกแสนบาทคุณผู้ชมซึ่งจากเดิมเนี่ยนะตั้งใจจะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อที่ดินถวายวัดเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมค่ะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหนึ่งเมษายนคือวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อเป็นการฉลองอายุครบสามสิบแปดปีของพี่ก้องห้วยไร่แต่พอเกิดเหตุร้ายกับเมืองไทยแบบนี้พี่ก้องบอกว่ามันคือเหตุเร่งด่วนค่ะขอนำเงินนี้มาช่วยตรงนี้ก่อนหลังจากนี้ก็จะมีการเปิดรับเงินบริจาคนะคะก็มีคนใจบุญร่วมบริจาคคืนเดียวนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
รวมๆแล้วเนี่ยได้มาสองล้านกว่าบาทค่ะ
โอ้โฮเยอะมาก
ซึ่งทางพี่ก้องเองก็จะแบ่งเงินที่ได้นะคะไปช่วยหน่วยงานต่างๆเบื้องต้นนี่นะคะก็จะมีการบริจาคให้กับศูนย์ฝึกสุนัขเคนายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะมอบให้กับองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาเอาไปช่วยเหลือคนต่อไปด้วยค่ะ
พอมาเห็นแล้วก็แบบ เราเป็นคนใช้แรงงานมาก่อนนะครับว่า มันเสี่ยงจริงๆเมื่อก่อนที่ผมเคยสัมภาษณ์ว่าผมเคยทำงานที่สูงทำงานติดฉนวนกันความร้อนนะครับคือมัน ไม่เสี่ยงไฟช็อตก็ตกตายอ่ะอยู่งั้นแต่ว่ามันมันมันเลือกไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องทำแล้วพอมาเจอแบบนี้แล้วก็เออ ก็ทำให้แบบอย่างน้อยๆก็ทำให้รู้สึกว่า เราอย่าอย่าประมาทกันนะทุกคนนะใช้ชีวิตให้มันให้มันสนุกแล้วก็อย่าไปเบียดเบียนใครนะไม่รู้ตายวันตายพรุ่งจริงวันพรุ่งนี้ไม่ได้มีทุกวันจริงๆด้วยความเป็นผมมันมันง่ายต่อการสื่อสาร มันชวนเพื่อนก็ชวนง่ายพอเราพูดอะไรไปมันเลยทำมันมันเลยเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นซึ่งพี่ๆน้องๆเราทำเยอะมากกว่าแต่จริงๆคนที่น่าชื่นชมที่สุดคือพี่ๆกู้ภัยเหตุการณ์อะไรปั๊บ เจอ เจอที่นั่นเลยที่แรกเลยไม่รู้ว่าอันตรายแค่ไหน ตรงนั้นน่าชื่นชมครับส่วนผมก็ได้ทำในสิ่งที่แบบว่าตัวเองพอทำได้มากกว่าครับ
ชื่นชมทุกคนจริงๆอืม
ต้องกราบน้ำใจจริงๆนะหัวใจพี่ๆกู้ภัยทุกคนนะคุณผู้ชมเนาะ
ร้องไห้เลยอ่ะ
นอกจากจะมีแฟนคลับมาร่วมบริจาคแล้วค่ะก็ยังมีเพื่อนพ้องคนดังเดินทางมาร่วมบริจาคแล้วก็ช่วยสร้างสีสันในงานให้หลายๆคนนั้นคลายสภาพจิตใจคลายกังวลมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณตาต้าไทยบ้านทิดเอมนะคะแล้วก็นักร้องสาวธัญญาค่ะซึ่งธัญญาเนี่ยยกมาทั้งบ้านเลยนะกระเตงลูกชายมาด้วยค่ะมีคุณสามีน้องอาโลเออคุณอาโลนะคะแล้วก็ลูกชายน้องคาโลมาอวดดูความน่ารักด้วยค่ะซึ่งสาวธัญญาเนี่ยอุ้มลูกชายมาโชว์ร้องเพลงสดๆเป็นการตอบแทนพี่น้องประชาชนและก็แฟนคลับที่เดินทางมาบริจาคของนะณจุดรับบริจาคด้วยตัวเองค่ะธัญญาบอกว่าเธอยินดีแล้วก็เต็มใจมากๆที่จะได้มาส่งมอบน้ำใจเพื่อเยียวยาผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวผ่านทางพี่ก้องห้วยไร่อีกทางหนึ่งค่ะอีกทั้งก็ยังดีใจนะแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ลึกๆคือดีใจที่ได้เห็นน้ำใจคนไทยทุกคนเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติใดๆก็แล้วแต่เธอไม่อยากให้เกิดหรอกค่ะแต่ว่าเห็นน้ำใจของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันมันก็ยังพอชื่นหัวใจอยู่บ้างค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก้อง ห้วยไร่เนี่ยเป็นเป็นหัวเรือใหญ่ของแบบศิลปินทางฝั่งอีสานบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าพอชวนทำกิจกรรมอะไรเราก็พร้อมที่จะ support เพราะว่าพี่ก้องเป็นคนที่แบบช่วยเหลือจริงๆอ่ะเงินที่เราบริจาคหรือสิ่งของที่เราได้บริจาคเนี่ยค่ะถึงผู้ประสบภัยแน่นอน
อืมนะคะน้ำใจ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านในทุกพื้นที่เลยนะคะตอนนี้ก็ระดมความช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมมาสำรวจความเสียหายกันดีกว่านะคะก็ทราบว่า